พลตรีกสิดิตหลักกรดผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองแถลงผลการจับกุมตัวนายจลออาล่านายจเตหานศิลาวันและนางนาเต๋อหานศิลาวันพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดรถจักรยานยนต์สองคันทางนี้ผู้ต้องหาทั้งสามคนถูกกำลังพลจากฝ่ายทหารพรานกองทัพภาคที่สามร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้าซึ่งร่วมกันตั้งจุดสกัดชั่วคราวบนถนนขึ้นสู่ดอยผ้าห่มปกระหว่างบ้านห้วยบอนและบ้านห้วยมะยมตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หลังจากได้รับแจ้งเบาะแสว่าจะมีการลักลอบลำเลียงขนส่งยาเสพติดผ่านทางเส้นทางดังกล่าวจนกระทั่งพบผู้ต้องหาทั้งสามคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาจึงทำการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน หนึ่งแสน เม็ดซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเป้สีเขียวซึ่งผู้ต้องหาทั้งสามคนก็ให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกันไปขนยาบ้ามาจากจุดพักยาตามแนวตะเข็บชายแดนอำเภอฝางเพื่อนำมาพักรอในหมู่บ้านก่อนที่จะทยอยลำเลียงส่งขายให้กับขบวนการค้ายาเสพติดในเขตตัวเมืองต่อไปนอกจากนี้ยังจับกุมชายชาวเขาอีกหนึ่งคนพร้อมกับยาบ้าอีก ยี่สิบ เม็ดที่ซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าขณะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดตรวจมาทางนี้ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ได้สั่งการให้มีการหาข่าวพร้อมกับวางกำลังสกัดกั้นการลักลอบขนส่งยาเสพติดอย่างเข้มงวดค่ะ